เจอน้ำมันแจ็ค
จัดไป
เชื่อกูไหมว่ากูเจอน้ำมัน
ไม่เชื่อ
ฮะ
ไม่เชื่อ
ทุกคน ผมถืออะไรอยู่ กูฉี่ใส่สดๆแล้วเนี่ย
วายมากไอ้สัตว์
<laughs> ไปดิ ได้จริงๆที่ไม่ได้โกหกรถฟ้า
เจอจริงปะเนี่ย
จะโกหกแล้วพ่อกูบินได้ไง
กูอยู่กับสาวๆฮัลโหล
ฮะ มาดิเฮ้ยเจสันมันจะเอากูเฮ้ย
ไม่มันอยู่กับกูมึงอย่าขี้โม้ดิ
ใส่ ฟ้าแต่มันว้ามาเฮีย
เจสันอยู่กับกู
กูใส่อยู่กูใส่อยู่
ใส่เร็วๆ เฮ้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 
อุ้ยโหเยี่ยวหกเยี่ยวลาด
Fuck you Fuck you เจสัน
รอมันไว้แจ็คพยายามตึงความสนใจไว้แจ็ค
Fuck you โอ้ Thank you my friend Thank you ใครย่า
แจ็คเสร็จมาเร็วมาเร็วมาเร็ว แจ็คมายังอ่ะ
ทำไมไม่เก็บ
ฟัก
มาแล้วอีกควาย
หาอาวุธก่อนไอ้เหี้ย อะไรอ่ะไม่มีอาวุธให้กูเลย
ขอบคุณมากนะครับแตงโดเนทนะ เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีอาวุธ สตาร์ทแล้วถอยหลังแจ็คสตาร์ทแล้วถอยหลังรอเดี๋ยวไปรอตรงนี้ท่าน้ำ
ไม่ทันมันมา
ตอนนี้ของขาดแล้วมั้งพี่
ไม่ขาดหาอะไรแล้ว
มึงไปอยู่ไหนมาวะไอ้ดิว
ครบเลยอะ
หลังเขาใช่ไหม
ก็อยู่ในบ้านพี่
มึงอยู่หลังเขาใช่ไหม
อยู่ในบ้านนะ
Come here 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 เจเร็วเร็ว
เฮ้ยเพื่อนตาย
Come come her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 e เพื่อมีนี่กุญแจเพื่อมีนี่มีด go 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 go
Go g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 o.
ขอบคุณมากนะครับลิกกี้เหรอไม่ใช่อ่ะลิกกี้
มา
ไม่ใช่หรอก
เฮ้ยเอาแบตออกไปด้วยเพื่อนให้คนรุ่นหลังว่างดิเฮ้ย
เฮ้
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
โอ้โหไม่ทันแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนมันช้าเจ ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูโดนด้วย
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night.
Why?
เจมึงเอากูใช่ไหมไอ้เหี้ย
Follow me.
มึงเอากูใช่ไหม
กูไม่ได้ตั้งใจแจ็คเฮียมึงก็รู้อยู่ไง
มันวะไอ้เหี้ยเอ้ยมันเฟลว่ะกูไม่น่ารอเพื่อนเลย
มึงก็รู้อยู่ มึงก็รู้อยู่กูจะช่วยมึงไอ้เหี้ยกูไปทำมึงได้ยังไงวะ
ไม่
พี่เจแล้วเราเอาไงเนี่ยพี่
ต้นเกมมึงพูดกับกูไม่ดีอ่ะเจ
ใคร
เจตนามึงมันตกมันต่อว่ะ ต้นเกมมึงพูดกับกูไม่ดีอ่ะ
กูไม่ตั้ง ไอ้สัส
อีควาย
กูไม่ได้ตั้งใจ
แล้วมึงเอาปืนมาทำเหี้ยอะไรไม่ใช่ของตีวะ คน โง่
Fuck you!
เอ้าแล้วรถไปไหนแล้วอ่ะ
สตาร์ก่อน
แต่แล้วตัวเองก็รอดเอาตัวรอดคนเดียว
ไอ้เหี้ยน้ำตาไหลเลยสัตว์เอ้ย
เพื่อนตายสองสามคนไม่แยแสมึงอ่ะฮะ
น้ำตาไหลเลย
It actually worked!
เนี่ยไปชิวๆเลยดิดูมันไปของมันชิวๆเลย
พี่เจหนีผมอีกเอา
หนีอะไรวะ
เหี้ย
คืออะไร
ไปของมันมันก็ไปของมันเรื่อยๆก็รอดของมันคนเดียวไอ้เหี้ยเพื่อน
ใคร
พี่เจรอผม
ตาย 3-4 คน
ไอ้เหี้ยเกมมันพังว่ะแจ็คขอโทษ
เกมพังคอไง มันอยู่ยังไงมันอยู่หลังมึงเจ
มาแล้ว
เฮ้ยมีคนโทรไอ้ดิวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ไอ้ดิวดิวดิวอยู่ไหนวะ ไอ้ดิว
What are you doing?
กูมารับแล้วเฮ้ยคำเฮีย
เป่งว่ะ กูเป่งว่ะ
ผมกำลังไปหาพี่
ไอ้สัตว์มันไปไหนแล้ววะ
ชนศพกูด้วย
จะไปแล้ว ไอ้ดิวน้องรักอยู่ไหน
ดิวบอกไปหาเจดิว
เนี่ยกำลังวิ่งไปพี่
เจอกันตรงไหน
สามแยก แจกแบบฟรี
เนี่ยใกล้ถึง
อยู่ไหนวะ
เนี่ยไหนมึง
ไหนมึงอะ
เนี่ย น้องกายสวัสดีครับ
โอ้ยไอ้ดิว
นี่ไงพี่
โอเค
ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ดิบดิบดิบ
ขับลงทะเลดิ เรียบร้อยไม่เรียบร้อยว่ะ นี่ไงล่ะ
สัตว์เอ้ยชักไม่ไหวนะมึงอะ
ไม่เวรกรรมอ่ะเวรกรรมมันตามสนองมึงเข้าใจไหม
ใช่ไหม โอเคไปไหนก็ไปสัตว์ไอ้ดิวขึ้นรถ
ตาย
โอ้โห
ตายเจตาย
ไนท์ช็อตตายตายตายเลยตายเลย
ตาย
ตายเลยตายเลย
Okay, all set.
ผับจี
Time to get out of here.
สวัสดีครับ
มาแล้ว
ถ้าเกิดเมื่อกี้เพื่อนคนนั้นแม่ง stamina ไม่หมดมันขึ้นรถเร็วกว่านี้นะผมถอยหลังทันด้วย นี่ผม fail เลยว่ะ
โห
เฮ้ยเฮ้ย
รถ
พังเหรอวะไอ้เหี้ยรถพังไอ้ดิวไอ้คันนี้
พังเลยเหรอ
พังนี่มึงกด M ดูดิ
อุ้ย
ไอ้เหี้ย รถพัง
อะไรวะ
ไอ้ดิว เข้ามาแคมปิ้งกับพี่
แคมปิ้งเลยพี่ผมก็ตาย
เหี้ยเวรกรรม
ฮะ มึงตายเหรอดิว
เจมึงเชื่อเรื่องเวรกรรมไหมเจ
เออมันแก๊ปผมต่อเลย
ไอเวรกรรมที่จะตามทันในชาติเนี่ยมึงเชื่อไหม
เหี้ยเอ้ย เหลือ3 คน
ไม่คือมึงเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่ใช่ ไอควายดูจากเหตุการณ์เมื่อกี้ไอ้เหี้ยขับรถอยู่ดีๆรถคว่ำได้ไง
มันเป็นมันสะดุดอะไรวะ เหี้ยเอ้ย เจสัน นั่นไงกูแอบเตียงแล้วกูเนียนไง ออกดิรอเหี้ยอะไร เนียนๆไป ชิวๆ เช็คแมปแป๊บ ตรงนี้นะตำรวจน่าจะมานะ
เจรถเป็นไงครับเดินไปดูให้หน่อยดิอาการเป็นไงวะ
วิ่ง รถเหรอ
อืม
คือเมื่อกี้มันแบบว่ามันไม่รู้ดิ คือแบบผมเหินของผมขับมาถูกเลนนะครับผม
ถูกเลย
ขับมาทางเลนของผมครับเลนซ้ายครับผม
นี่ขึ้นไม่ได้เหรอรถอ่ะ
คือ โอ้โห โอ้โห
รถขึ้นเจรถขึ้นไม่ได้เหรอ
คือไม่ได้เลยครับผมนะ
เป็นยังไงวะอาการอ่ะมันไม่มีให้กด E เหรอ
กดไม่ได้เลยเนี่ยมันพังแล้วเนี่ย กูซ่อมได้ปะวะ
เจมันมีแบตเตอรี่อยู่ที่ตรงรถจุดจบรถคันเนี้ย มีแบตเตอรี่เอ้ยไม่ตรงบ้านริมน้ำอู่ริมน้ำมีแบตเตอรี่อันนึง
ทำไม แล้ว
เอาไปเติมดิ
ออกตำรวจไม่ดีกว่าเหรอวะ
โอเค
นาทีกว่าเองฮัลโหล ชิวๆ จุกสบายๆไป Hello my friend
สรุปใครคือเอ็กแฮมวะลิกกี้
Hello
ลิกนี่แหละพี่
cover me
เนี่ย
cover me
เหรอลิกกี้ไม่ได้มาหาพี่นานแล้วนะ
Group up group up group up with me
Oh my god! What happened?
Hey group up with me รอตำรวจ รถมันพังว่ะ เดี๋ยววิ่งไปรอตรงหน้าทางออกเลยผมเดาถูกแล้วว่าทางนี้ต้องมา
ขอบคุณมากอุ้ย
ยังไงก็ทางนี้ว่ะ 100%
อะไรวะเนี่ย
แจ็ครู้ไหมว่ามึงอ่ะศพมึงอ่ะกระเด็นโคตรโคตรไกลอ่ะ มึงรู้ตัวปะ ไม่รู้เลยดิ <laughs> กระเด็นแบบโอ้โหแทบขึ้นบนฟ้า เฮ้เฮ้ follow me follow me ฮีโร่ฮีโร่ ผมต่อให้ผมยืนแบบจ่อๆเลยอะ รอดเลยนะมาถึง10 9 8 7 6 5 4
ถูกทางเปล่าพี่เจ
3 2 1 0ฮะ
เฮ้ยผิดทาง
<laughs>
วายยังไง
วิ่งเยอะ
เวรกรรมของการทางเจ
โอ้โห
อย่างไกลใช่ไหม
โคตรไกลไอ้เหี้ย อะไรวะ ชิบหายเอ้ย ค่อยๆไปนะเพื่อนค่อยๆไป
ยูฟอลโล่มารัวมาก
เกิดอะไรขึ้นวะทำให้ผมแบบว่า จุกผิดทางได้ปะ โอ้โหรอดิบดียัดเค เพื่อนมันก็คงเซ็งอ่ะกูไม่น่าตามไอ้เฮี้ยนี่มาเลยว่ะใช่ไหมเพื่อน เฮ้ รู้แล้วเหยียบไว้นะมึงอ่ะกูพางมาผิดทาง มึงว่ามันจะช่วยกูได้ไหมถ้ากูโดนอุ้มอ่ะคนเนี้ย
ไม่ เหมือนที่มึงช่วย
มึงว่ามันยิงไม่แม่นเหรอวะ
เหมือนที่มึงช่วยกว่า
ดูถูกว่ะเฮีย กูยิงเฉลียงซ้ายแล้วมึงรู้ตัวเปล่า
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาก็มาดิกูเข้าเลนในอ่ะเฮีย ออกนอกไป
มันทะลุได้มึงไม่รู้เหรอ
กูยืนพัก stamina หลอกให้ลิงมันตายใจ วิ่งกูดิเฮีย รอมันวิ่งค่อยวิ่งไอ้หมอเนี่ยเฮ้ยสะดุด
ยังไงก็เห็นแวบๆตำรวจแล้ว
ดูไว้ดูไว้ เอายิงดิ นี่
เฮ้ยโดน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 
nice น้อย
ใครไปนอนแล้วฝันดีนะครับ
กูวิ่งยาวนี่ออกทันปะวะ
นิกกี้
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเพื่อนไหวป่ะเพื่อน
แจ็คต้องไปดูอีเมลอะอีเมล PayPal ที่
วู้อ้าวตำรวจยิงไปดิ
นิกกี้จริงด้วยอ่ะ
นอนไปดิ
ขอบคุณ30 บิตครับ
นิกกี้หายไปนานเลย
สุดยอด